นี่นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับคำสั่งในการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวเอดิสันกันนะครับผม ซึ่งคำสั่งในการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวเอดิสันนะครับก็คือคำสั่ง drive นั่นเอง ซึ่งเมื่อเข้าไปหน้าโปรแกรมนะครับจะอยู่ทางด้านซ้าย และเมื่อเราคลิกเข้าไป จะเจอคำสั่งต่างๆ ที่อยู่ในรูปแบบของบล็อกนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับคำสั่งต่างๆ เหล่านี้กันว่ามีหน้าที่ในการทำงานอย่างไร ซึ่งคำสั่งก็จะมีดังนี้ หนึ่ง เคลื่อนที่ไปด้านหน้า สอง เคลื่อนที่ถอยหลัง สาม หมุนไปด้านซ้าย สี่ หมุนไปด้านขวา ห้า เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเมื่อจุดๆๆใช้ร่วมกับคำสั่ง sensing ซึ่งคำสั่ง sensing นั้นจะอยู่ข้างๆคำสั่งของเซนเซอร์ด้านขวา ซึ่งจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับเซนเซอร์นั่นเองครับ หก เคลื่อนที่ถอยหลังเมื่อจุดๆๆใช้ร่วมกับคำสั่ง sensing เจ็ด หมุนไปด้านซ้ายเมื่อจุดๆๆใช้ร่วมกับคำสั่ง sensing แปด หมุนไปด้านขวาเมื่อจุดๆๆใช้ร่วมกับคำสั่ง sensing และคำสั่งในการควบคุมมอเตอร์ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง มอเตอร์ทั้งสองข้างหมุนไปด้านหน้า สอง มอเตอร์ข้างขวาหมุนไปด้านหน้า สาม มอเตอร์ข้างซ้ายหมุนไปด้านหน้า สี่ หยุดหมุนมอเตอร์ ซึ่งคำสั่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับรวมต้องใช้คู่กับคำสั่ง wait หรือว่า delay นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใน อี พี ถัดไปนะครับ เราจะมาสอนเขียนโปรแกรมในการเคลื่อนที่กันนั่นเองครับ ขอบคุณครับ